สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบกันนี้แล้วกับช่องน้องเดือนพี่น้อง สิ มื้อนี้ก็มื้อสันวันดีเนาะ สิมื้อตั้งแจกให้น้องไข่ดาว หากก็สิมาเก็บดูกพี่น้องเอ้ย ก็มีหลายอันหลายอย่างเนาะไปเบิ่งนำกันว่ามีหยังแหน่
น้ำร่างดูร่างเดียวนะเอา
ให้ผู้ชายมาแบกเอา
เอาลงแน่ใช้
<laughs> ไป เอาอัน ให้ผู้ชายเพิ่นมาโจมเอา
บ่เอาไว้ไป วัด
มันเป็นบนหอยมันจะว่าเด้ เออ เออเออจะว่าปลาตัวนี้
ก็ได้ก็ได้ข่อยแต่งมาสองเลย เออ มันมันบ่มอดบ่
นี่ตัว หิวมาที่
มันจะบ่ง่าย ภาษาจ้ะ
จังเห็น ผู้ขาวคือว่า
อันนี้ก็คือลำกล้วยเพิ่นสิปาดแล้วก็เฮ็ดคือไม้ขีบนี่เนาะ เอาสิเอา ใบกล้วยหนีบเอาอัน กระดูกหั้นนะเพราะว่าห้ามบ่ใส่มือจับ
คันหา
คันหามีคันหาแน่
จับจับผ้าขาวมาดูถูก
เอาน้ำฉีดใส่ให้ขี้เถ้าหยบเนาะมันจังบ่ง่าย
โตโตอยู่วัดนั่น
ไอ้บ่ปุ้ย
เอาผ้าโตกตัวเก่า ตัวที่เอามาประสานน้ำเนาะเขาก็เอาไปมาล้างมาใส่ข้าวใหม่ ไปแต่งเนาะ มือเก็บดู
ไม่นั่นเลยนะ ไม่ติ้วนะ ผ้าเอาผลมาอยู่ในรถบ่คือใส่ในนั่น
แม่ครูเพิ่นกำลังเก็บดูก
เก็บรถไปป้าเตยให้เขาเจ้าล่าง ป้าเตยมาเก็บมาเก็บเอาไปเก็บเท่าเจ้าน่ะ เก็บ เก็บให้มันพอเลยบ่ได้เก็บนั่นให้หมูเก็บบ่ได้ไปลำอีก
มาเด้อไอ้น้องพ่อแม่ปลาลุง
เอามาพี่ทิพย์อยู่พี่มามามา
เอาอันกับกล้วยเก็บ
กาบกล้วยจะไปเอามือเลย
เก็บผู้ละอันสองอัน เก็บหลายคน
รถอันนี้หน่อยมันก็เก็บใส่ไปรถ
มันหมดเนาะเป็นแล้วมัน บ่พอเก็บบ่พอเก็บ ที่ไง ไม่คิดใหญ่เนาะ แล้วแล้วเลี้ยวเบิ่งก็ได้
เออถ่ายอยู่นี่แหละจนเขาเจ้าต้อมต้อมมัน
กำลังเก็บดูก
เพื่อนน้องบอกเลขให้
เจ้ามันแนมเบิ่งอยู่บ่จัก
มีแต่ว่ามีแต่ว่าเมื่อส่งอย่างเดียวเว้ยบ่บอกเลขเก็บ
เห็นคัก
อ้าวไผสิมาเก็บ
แล้ว ดำมืดๆแล้วหากจักสิเมนไผนะบ่
เด้อใครดวงดีอยากเห็นน่ะตุ้มหูข้าม
นี่น่ะนี่นี่แอบนี่น่ะทีมเขาอีกนะ
เบิ่งมึงเทื่อ
แก้มึงก่อนทีมเขาอีก
นะหันน่ะบ่มีข้ามเด้อแต่ว่าใส่หูน่ะมันตุ้มข้าม
หูตุ่มหูจังสิอยู่ทางกลาง
นี่กระดูกหัวนี่
กระดูกหัวอยู่ใต้ห้าเด้อไฟสิดวงดี
อ้าวไผสิมาเก็บ
เฮ้ยเบิ่งดูตุ่มหูน่ะงามคือบ่งามเบิ่งดู
เปื่อยไปเลย
บ่มีเก็บสิเก็บเก็บให้เบิดก่อน
ฝนตกใส่นี่เนาะ
เขามาเขามาเขามา
น้ำฝนตึก
เอาก็สิเก็บอันนี้
เก็บไว้นะมึงเก็บไหม
ยามือเก็บเลย
เดี๋ยวเป็นคือเย็น
เป็นที่จ้างกูเก็บกระดูกปู่หั่นน่ะหักแตกอยู่ได้บัดละพาดย่างไปเพราะว่าเห็นเลือดติดมือ
อืม
ติดโลก
มันบ่เป็นหยังคันยังมีแปลก
เก็บกระดูกแล้วบุญย่างคือกันแหละ
โอ้ยขี่บกกุ้งเลย
มีแต่กระดูกของคนยาว คนใหญ่เนาะ
อะไรแล้วขีบคือบ่ได้
คือเก็บหน่อยถ้าเก็บให้ลูกนะมาแม่มันเก็บดีๆนี่
บ้านหมู่เก็บน้ำ
เพิ่นเอาไปนำตุ่มหูบ่ให้ผู้ใดบ่เห็นจ้อย
เก็บทีมเขาอีกเมื่อไหร่
คืนแดดไปให้มัน
ได้อีหยังอัน
อืม
กระดูกอีหยังเออ
เออซานเออเมื่อเดือนซานไม่เห็ดไฟใหม่งามลูก
พูดกี้มันอยู่หัวแต่นอก
แม่เห็ดให้เจ้า
เอาไปน้ำเดี๋ยวตุ่มหูน่ะไปใส่
หาเอาโลดนะ
พูนมันอยู่วางพู
แถวนี่กระดูกอัน กระดูกหัวนี่อยู่แถวนี่
นี่เด้นี่นี่
โอ้ยบักใหญ่เบิดละบ่ดูแหละไปไปเบิ่งไปเบิ่งยังยังนั่นนี่นะแถวนะทางหมูปุ้ยนะ
อืมน่ะขาวๆนะแม่น
ย่าง กวดกวดลงลงขุดลงจะนอนเลยกวดกวดลง
อืมยา
เฮ็ดหุ่นถมเอา
นี่นี่ อืมนั่นแหละแม่นเบิดแหละ
นั่นแหละเต็มโทนเลยนะ
โอ้ย
มันบ่เต็ม
โทบักใหญ่ มันมาสิไปเต็ม
บ่อันหุ่นนี่ปิ้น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 หัวลงปิ้นหัวขึ้น
หัวลง
ปิ้นมาทางพี่เนาะ
เป็นหัวขึ้น อวยให้
เออเข้าใจเป็นหุ่นนะ
อวยขึ้น
เข้าตัวเลง
คือคือบ่ถอดสวรรค์เด้อลูกเด้อ
ถอดแม่ปุ้ยนี่
เนี่ยให้ผู้เจ็บหลังเจ็บแอวดอกถอด เบิ่งเขาสิ
บ่บ่เห็นให้มันติงเลยจะปีนหลังถอดหนึ่งสองสาม
แม่บ่ให้เจ้าอยู่กับเพิ่นเมื่ออยู่เพื่อนอยู่ซ่านเจ้าหลังงาม
ถอดเอาไม้แน่ถอดเอาไม้แน่ยังบ่เกิน
เจ้า สิเบิดหน้าตา
ผู้หญิงก็เป็นพี่ได้เบิ่งมือ
ไว้ให้มันได้ที่เสียก่อนจะว่าจะสาว
ตัวแรงเนาะ ไถหน้าแรง
จบๆ
ได้เจ้าเจ็บหลังเจ็บแอว
บ่บ่แม่นบ่ไถหน้าแรง
ไปเลยไปเลย
ไป
ลงใส่ละบาทลงปงหันแล้วบ่แล้วยังสิเอาเขาบัดจอดบัดจอด
ผู้หญิงต้องเป็นลงใต้ผู้ใดเพิ่นมาเบิ่งเข้าแต่เช้าเด้ผู้ชายเบิ่ง
ปีน
ไถหน้าแรง
เจ้าว่าป้งว่าเป็นจังไดแล้ว
ไถหน้าแรงต้องบ่บ่ได้แม่ยิงกันต้องปีนหัวขึ้น
ปีนหัวลงพุ้นแต่แต่จูบพุ้น
อ่าหน่อยๆก็ตาไปก็ได้ก้นผมเอาน้ำ
อ้าวเดี๋ยวเบิ่งตะเวนเขาผู้ชายจะปีนหัว
แลกเอาเบิด
เดี๋ยวเบิ่งตะเวนพอไทยนา
เออนั่นนั่นว่า
เออไม่ยิ่งกับปีนขึ้นทีสิหนึ่งเขาลงจะมัน
อืม
ผู้หญิงก็ปีนหัวลงใต้ละวะยังว่า
ตอนตอนเผานะปิ่นหัวลงใต้เนาะ
ปีนหัวลงใต้
บัดบัดแนวสิมาอวยเขี่ยขี้เถ้านี่เป็นหูปปิ่นหัวขึ้นเหนือหั่นนะพี่น้อง เพิ่นว่าผู้หญิงให้ปิ่นขึ้นเทิงผู้ชายปิ่นลงลุ่ม บ่าวควันเขาเก็บแม่น้องเดือนน่ะเก็บเลย ผู้ชายน่ะปิ่นหัวลงลุ่มแนมเบิ่งตะเวนเพิ่นว่า ผู้หญิงปิ่นหัวขึ้นเทิง ซองเบิ่ง ลูกหนึ่งเขาลงจำหัน คำว่าองค์เพิ่นเว้ามาเนาะ
เพื่อนเหตุการณ์ให้ใหม่ก็งามรู้ลาตาโตบ่ต้องมาอยู่แบบนี้อีก เนี่ยลูกค้าเจ้าก็บ่มีเปิด
พ่อความกันเนาะ
อืม
พ่อกันแล้วมันยาว ผู้เดียวเอาแล้ว มีปัญหา
นางเทพดา
ผู้หนึ่งให้ผู้หนึ่งดีแต่บ่ผิดกันคน
นางก้อนมนุษย์มานา
นี่แหละคนผิดกันย้อนยาว ย้อนบ่ฟังความกัน
มาลงไหนลงกินแต่ผ้าได้มันห่วย
ยังอีกแล้วบาดนี้ โอ้เรื่องกัน คนตายปิ่นหัวปิ่นหาง คือตายหรือว่าอย่าบูนตายหรือบ่
พอลงพอปะ
ฮอนฮอนเออ ให้มันออกคักๆได้มันเออ
เอียงตาใช้ไฟกอง
บ่สาบว่าจะเพิ่นเด้อ
อันนี้ล่างกูสิล่างเนาะ
เฮ้ยมาพี่สิโจมันน่ะไปล้างอันนั้นลูกลูกพวก
ลูกไฟแห่ออก
คือโจมเขาจะป้าไว้น้ำลูก
เอายับเข้าไปใกล้เออ ตอกให้พอนะล่างก่อนนี่จังล่างมันลัง ฮอนฮอน เออถอกลงให้มันเออถอกยอดๆได้
ถอกจ้วงโลดอืม
มันขี้เท่าจังออกเออล่างเอา เออ
อ้าวเข้ามามาไอ้น้องมาล้างมาล้างไปสิล้างกันนะ
มาเด้อไปละ
มาแล้วมาแล้ว
เลยพอได้ล้างมันเบิดเลยน้ำออกมาเลย
เจ้าขาวสะอาด
ยับมาไปบนไม้ที่นั่นก็ได้ให้มันเปียกไปเรื่อยๆเออมันเฮ็ดมันง่าย
อันนี้ก็เครื่องงามค่ะ
โอ้โห ขาว ขาวชั่วคักขนาด
ไปอยู่เย็นเป็นสุขไปยืนเป็นเด้อ
เอาออกมานี่
ขาวคักหลาย
เอาน่ะโทรมาเสียวนะข้างหลังข้างหลังนะ
นี่ขี้แทกไข่น้ำได้
กระดูกขาวเลย
จอพาให้ที
เกี่ยวลูกกระเตยสบายด้วยนะเขาบ่อยากให้น้ำเข้านะเออ ยันน้ำเข้าเป็นอย่างออกกิมินนะกิมินนะออก
มันสิเน่าเนาะ
มันสิเน่าอยู่กับกระดูกนั่น
มามันอยู่
เก็บ
ห่างกันไปได้ดอก
ขาจากไปแน่เออ เอา คิดสิเบิดนี่เด้อ
ใหญ่เติบเนาะ เดี๋ยวก็บ่ทันเลยแล้วอู้ น่าดิ
เอาเงินใส่เด้อมีเงินมีคำก็ใส่ในโถน่ะ ให้ลูกจ้างรถจ้างล่างไปสวรรค์
โดย
ใส่บ่ถึงได้สวรรค์
โดย
ใส่แล้วบ่ ใส่สิบพันสามพันก็บ่ฮอดแล้วค่ารถเขาเก็บแพงกูมือโควิด
สิดสิดก่อน
เด้อลูกนี่เด้อ
เอาน้ำหอมมาสิดวันนี้
จ้อนขาส่งนั่นนี่จะคือมาแต่กระเทิงเนาะ
แน่ยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ล้างมือได้นี่มีแต่กระดูกเปื้อน
โอ้ยมาล้างอยู่เฮือนกู
เออแล้วเดี๋ยวได้มีแต่กระดูกที่เจ้าเอาเงิน
ไม่น้ำเมื่อกี้นี่
เอาใส่ให้ใส่
สุกๆใช่อันน่ะไปซักคันแห้วใช่ไหมนะ
ซักคันแห้วนี่เด้นี่
คันแห้วให้มันลงใส่วางกึ่งกึ่งครึ่งเอิกนะ เออวางหั่นแหละ บ่ได้คันแห้วมันเทมซื่อหั่นไหน มันเขาโกงลงหั่นไหนมันซึ่ง
อ่ะผ้าขาวห่อเรียบร้อยขาวสะอาดปานนี้
จับเสียงนะ
ใส่เดือนสีดาว
บาดเดียว
อันนี้ก็ห้องมกชนิจาเนาะ
ชอบทางมันเข้า เดี๋ยวเดี๋ยว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะสิโนวาสยาโนวายาวตัสสะวิคตาวิทุเอตังสติงอติเตยะภุมมามิตังวิหารังอิธรรมอุติตินจาอนุปกรรมศิลาวทัสสเนนะสัมปันโนกามิสุวิเนยเจตังนาหิสตุ
พ่อใหญ่เลิศหรือว่าพยาบาลถ้าเอาเพิ่นเป็นซิหรือวัดใหญ่เนาะ เป็นผู้ชี้แจง ผู้มนยาคู บ่เห็นพ่อใหญ่พามเนาะสงสัยเพิ่นอยากเวียก
อุปตวายธรรมิโนปจิตวานิรุสันติเตสังอุปสมโมสุโขอนิจจวัตสัง
โอ้ยลูกก็ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเป็นนางเทพดาเด้อลูกเอ้ย
ฝนก็สิตกแล้วบัดนี้
เจ้าอยู่ดีเอิ่มอยู่เย็นเป็นสุขเลยลูกเอ้ยหายโรคหายไข้หายพยาธิโรคค่าทุกสิ่งทุกอย่างเลยเจ้านี่
อยู่เย็นอันนี้บัดนี้
ไม่ได้หยาดหน้าไม่สารบาดหยาดตอนไหน
ไปหยาดอยู่วัดติ เอาหมกนิจาเนาะ ไปเคน เพิ่นหยาดน้ำบัดนี้
ตังตุมังคีปมิวัสมินสันตุสัพพิปุเรนตุสังกปาจันโท ปันนรโสยะธามณิโชติรโสยะธา
สัพพิติโยวิวัสสันตุสัพพะโรโค
หยาดน้ำแล้วก็ถือว่าจบพิธีเนาะแล้วก็สิเอาดูกน้องเมื่อเขาถาดเนาะพี่น้องแล้วก็สิถ่ายเบิ่งคลิปหน้าเนาะพี่น้องถ้าไปเบิ่งนำกันคลิปต่อไป แล้วก็การถือกระดูกเมื่อก็คือว่า ต้องให้คนที่สติดีแบบว่าต้องเอาเมือให้ฮอดเป้าหมายเลย บ่ให้ง่วงหน้าง่วงหลังบ่ให้แนมขวาแนมซ้ายนะพี่น้องแล้วก็บ่ให้แนมขึ้นหลังเด็ดขาดเนาะ ก็แม่นว่าเร่งเมืออย่างเดียว ไปรออยู่วัดพู้นแหละเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาเลยเด้อไปที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เฮาแหน่เด้อไปเลยพี่น้องพ้อกันคลิปหน้ากราบสบายดี